เรื่องเลย
เราตั้งไว้ตรงนี้ไม่ได้ตีเลย
พี่บอกไอ้มิวว่าเปิดให้มิวอ่ะ
พี่โจ้เปิดกี่กระตัวถามพี่โจ้นั่น
เปิดปั๊บแบบวิ่งเข้ามาเลยบอกเปิดเอาเลย
เออ
เอา เปิด เออ
โอ้โห
เตะอะ
เฮียมันใส่ตีแรงนะ ตรงนี้เนี่ย
มิว
อ่า เออ
เฮ้ย ไม่ได้นะพี่ เย็ด เย็ด เฮ้ย ออกไป
โอ้ยเยอะไอ้สัตว์
ออก ออกออก
วู้
ได้แล้วปะ
เข้ามาสูง โอ้โหมีใครตั้งเลย
อ้าวแล้วพี่โจ้จะตั้งนะ
ดูน้องพี่อ่ะ
งอผิดใครเอา
เอา
โอ้โห
เย้ โอ้
เฮ้ย
ไปหน่อย
สองเข้า
มีอะไรอ่ะ เดี๋ยวมา เดี๋ยวยิ่งเงี้ย เอาไป เอา
สี่สอง
เอาไป
ไปเล็ก
แพ็กยังไงแพ็กยังไง โอ้
เป๊ะ
ยังไงน้องพี่กว่าเฮ้ยสวยพี่ เฮ้ย
ห้าสอง
ไม่แต้มดิวเนี่ย เบี่ยงไม่ห้าพันเปอร์เซ็นต์เลย ไป โอ้
หกสอง
เรื่องอะไรเนี่ย
เอามาตั้งมา
ไปเหรอ ไป เออ โอ้ยเหี้ยก็เอา เอา เฮ้ย เดี๋ยว
สามหก
อะไรพี่ โอ้โหตาว่ะ
หาแม่งซื้อยาแม่งกระตุกกระตักกระตุกกระตักอยู่
ห้าหก
โอ้โหอ้าว
ยิงไปทางจะต้อง
เดี๋ยวพี่ มาพี่
โอ้โห หกเท่า
นิ้วตื่นเต้นก็เข้าเรื่องนี้โอ้ ปล่อยปล่อย
เฮ้ย
ลากกูไปแต้มเมื่อกี้อ่ะ
เจ็ดหก
เจ็ดหกเลย สามสองเลยเนี่ย โอ้
ไปแล้ว อยู่บนต้นไม้ สิบเท่า
เฮ้ย
ไป
เฮ้ย ลากขึ้นดิ
แปดเจ็ด
อยู่คนต้นไม้
จะตกหินอยู่แล้ว
นิ้ว เย่ เย่นี่
แปดเท่า อยู่หน้า
อยู่หน้า โอ้ยหน้าที่ตัว
อยู่หน้าเลย
เอ้ย โอ้โห
เก้าแปด
ทันเยอะ เลย สวย โอ้
ศูนย์แปด
สวยมากเออ
ตีสวยมาก
เดี๋ยวเรา ล็อกดีเยอะ สองสอง
จัดต้องมา
หนึ่งแปด
ยังไงเนี่ยพี่ พี่คนเดียวสี่ห้าลูกเลยเนี่ย อ้าว
ก็หัวตัว
เก้าหนึ่ง
เด็กเดือ
เอ้ย
เอ้ย ผมเองเบาแล้วลูกนี่ เฮ้ย
โอ้ไปไกลแท้
พ่อ
เอ้ย
เอ้ย
เรียบร้อย
ออก
ทำไมด้วย
กินปัก จะจ้าเลยเมื่อกี้อะ
ตัวดันเข้ามา
ดัน ต่ำเลยโยนขึ้นเนี่ย
ตัวดันยับยับ
เหยียบ
เหยียบ
โอ้โห ต้ม มันบอกไปเนี่ยทางขวา
ฮะ
ตามแล้ว
สามหนึ่ง
เฮ้ย
โอ้ มา สบายอยู่แล้ว เดี๋ยวดัน
อันนี้ โอ้
สี่หนึ่ง
เหนียว สั่งได้
เฮ้ยฟาวหรือเปล่า
ไม่ฟัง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 
โดนโดน
เน็ตคือสั่นละ
ตะโก้
ตะกร้อตะกร้อ
เฮ้ย
สองสี่
งานนี้
ไป
ออกออก
เรียบร้อย
ป้องปิดเกม
เฮ้ย
สามสี่
ไปไปไป เออออกออก ไปเปลี่ยนแฟนแล้ว
เหยียบแล้ว
โอ้ยเบา
ไป เบาๆเนี่ยเบาๆเนี่ย จะเตะแล้วเมื่อกี้ฟองยืนอยู่
เข้าช่วยแจ็คหน่อย
อยากเตะเข้าเลยตั้งให้
นั่งเบิ่งละ
เออ
เบิดแหง
ลงไปแจ็คอ่ะ